สวัสดีค่ะ พบกับคำภูเงินฟาร์ม Channel ค่ะ EP นี้นะคะจะมาโชว์ลูกหมูขุนที่เราขายออกนะคะ ชุดนี้จะเป็น2สายกับเลือดร้อยนะคะ เป็นแลนเลือดร้อยอายุ4สัปดาห์นะคะ หรืออายุ28วันค่ะ ที่ขายออกจะเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะจะลักษณะนี้นะคะ หมูขุนที่เราขายออกจะเป็นตัวผู้นะคะ ชุดนี้นี่จับใส่รถออกไปให้ลูกค้าหน้าฟาร์มค่ะ นี่เราคัดอย่างดีนะคะ ไม่ใช่จากแม่เดียวกันนะคะ เป็นหลายๆแม่นะคะ รวมกันนะ จับขายวันนี้จับขาย10ตัวค่ะ ที่มันหลุดจองนะ พอดีเราโพสต์นะคะ ในคำภูเงินฟาร์มเพจ ไม่ถึง10นาทีค่ะ น้องเขาเป็นลูกค้าจากบ้านม่วงค่ะ อยู่ใกล้ๆกันไม่ได้ไกลกันมากนะคะ ก็เลยไม่ต้องใช้ใบเคลื่อนย้ายนะคะ ชุดนี้ไม่ต้องใช้ใบเคลื่อนย้ายสัตว์นะ เราขายตัวละ1,500ค่ะ นี่ใครที่พลาดโอกาสเนาะ <laughs> ผู้ใดบ่กล้ามาเอา <laughs> ช่วงนี้หมูเป็นโรคระบาดนะคะ ต้องระวังด้วยเนาะเวลาไปรับลูกหมู ชุดนี้เราฉีดแค่วัคซีนอหิวาให้ค่ะ เพราะว่าลูกหมูอายุแค่4สัปดาห์นะ อันนี้ก็ยังเสี่ยงฉีดให้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ แข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกตัวนะคะ เสมอกันทุกตัวค่ะ สวยๆ ชุดนี้จะเป็นตัวผู้ทั้งหมดเลยที่เราขายออกไปตัวละ1,500นะคะ ถ้าใครสนใจเอาเป็นชุดหน้าเนาะ ชุดเดือนมกราคมนะคะ ที่จะคลอดเดือนมกราคม ถ้าใครสนใจก็สั่งจองล่วงหน้าได้นะคะ เรามีขายเรื่อยๆค่ะ นี่ลูกหมูที่เราจับวันนี้นะคะ จะประมาณนี้หนักมาก ไม่ได้ชั่งนะคะว่ากี่กิโล แต่ก็ดูคนอุ้มค่ะ ตัวใหญ่อยู่นะคะ นี่ขายถูกๆเลย 1,500 ราคามิตรภาพค่ะ
อันลูกหมูนี่หนูสมเทียมหมดแม่นบ่
จ้าอยู่นี่เฮาผสมเทียมทั้งหมดเลยค่ะ
บ่ได้เกี่ยวกับหมูเถิกเลย
เกี่ยวอยู่ค่ะ
ฮะ
เกี่ยวอยู่ค่ะเฮาก็รีดน้ำเชื้อจากหมูเถอะ
เกี่ยวเกี่ยว อ๋อเรียน
จ้าค่ะบ่มีหมูเถอะกะ
มันเป็นพันธุ์หยังที่พวกหนูเรียนมา
อยู่นี่เฮาจะมีที่ใส่งานอยู่จะเป็นปากช่อง5กับแลนค่ะ ที่ใส่งานอยู่ อันนี้เป็นน้ำเชื้อที่ซื้อมาค่ะ เป็นน้ำเชื้อที่ซื้อเขามาเพราะว่าโตแมวเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ อันนี้จะเป็นสายตรงกับ2สาย ก็เลยได้เพิ่นก็เลยได้แต่โตผู้ไปเด้อ จ้า
ยับหมูเก่ง
สวยอยู่เนาะ
จ้าจ้าสวยอยู่
จ้า
นับเบิ่งด้วย
นับเบิ่งค่ะ
Revan.
<laughs> งามปะคะ
เอา
งามอยู่เนาะ
จ่าย